ว่าเราจะแก้ปัญหาข้อนี้นะ เรามองว่าฟังก์ชันของเรามีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งนะทั้งหมดเลยนะ ฟังก์ชันของเราทั้งหมดมีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่ง เราจะใช้กฎลูกโซ่ในการแก้ปัญหานะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะครับนักเรียน <coughs> มาเข้าเรื่องเอ่อเนื้อหานะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่สองสำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะครับ ก็อย่าลืมที่จะเช็คชื่อกันด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาที่จะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเป็นเนื้อหานะครับก็คือกฎลูกโซ่นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนนะครับเนื้อหาที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าอาจารย์มีฟังก์ชันที่เท่ากับ x โทษนะครับ x บวกสามนะคือถ้าเราจะ diff ก้อนนี้นะครับโอเคเราก็สามารถ diff โดยตรงได้นะใช่ไหมครับอ่าก็คือ diff x ตรงนี้ก็ได้หนึ่ง diff ตรงนี้ก็จะได้ศูนย์ซึ่งคำตอบเราก็จะเท่ากับหนึ่งนั่นนั่นเองนะครับ <coughs> แต่ทีนี้นะถ้าฟังก์ชันของเราไม่ใช่กำลังหนึ่งตรงนี้นะไม่ใช่กำลังหนึ่งมันเป็นกำลังสองอืมหรือกำลังมากกว่าหนึ่งอืมนะกำลังมากกว่าหนึ่งนะครับอ่ะอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนกำลังกำลังสองโอเคใช่ไหมเราก็อาจจะใช้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้นะก็คือหน้ากำลังสองเราเราเอ่อแยกตัวประกอบของฟังก์ชันตรงนี้ก่อนก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังนะแล้วก็บวกหลังกำลังสองอย่างนี้เนาะแล้วก็ค่อยดิฟก้อนนี้ใหม่อืมก็ได้เนาะถ้ามันเป็นกำลังสองแต่ทีนี้นะถ้าฟังก์ชันของเราเนี่ยมันไม่ใช่กำลังสองมันมีกำลังมากกว่านั้นนะมันมีกำลังมากกว่าอย่างเช่นกำลังสิบอ่ะเราก็จะดิฟตัวนี้จะเห็นว่านักเรียนคงไม่มานั่งนะแยกตัวประกอบอ่ะ x กำลังสามทั้งหมดกำลังสิบหรอกใช่ไหมถ้าเราแยกได้โอ้โหมันจะยาวเหยียดมากเลยนะมันก็อาจจะกลายเป็นอ่าอะไร x กำลังอ่า x บวกสามทั้งหมดกำลังสองกำลังสองอย่างนี้เนาะสิบตัวโหเราแยกแบบนี้อีกโอ้โหมันว่ามันจะยาวแค่ไหนเนาะอ่าในลักษณะที่อาจารย์เขียนมันก็จะคล้ายกับลูกโซ่ที่เขียนต่อไปเรื่อยๆนะทีนี้ ความรู้ที่เราจะเรียนวันนี้นะจะเป็นความรู้ที่เราจะนำมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับอ่ะก็คือกฎลูกโซ่นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ กฎลูกโซ่เนี่ยเราจะมองเป็นอ่ะเราจะมอง อ่ะฟังก์ชันของเรานะที่มันมีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่ง นะมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเราจะมองทั้งก้อนเนี่ยเป็นก้อนก้อนหนึ่ง อ่ะหรือเรามองฟังก์ชันของเราเป็น ฟังก์ชันหรือตัวแปรตัวแปรหนึ่งอ่ะซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวแปร u นะ อ่ะนักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะเรามาดูตัวอย่างของเราเลยนะ อ่ะวิธีการนะครับถ้าเราเห็นอันเนี้ยโอเคเราสามารถใช้กำลังสองสมบูรณ์ได้นะแต่ทีนี้อาจารย์จะสอนแบบโดยใช้กฎลูกโซ่นะ จะเห็นว่ากฎลูกโซ่เนี่ยเวลาเรา diff dy by dx เนี่ยเราจะ diff สองก้อนด้วยกันนะก็คือก้อน y เทียบตัวแปร u แล้วก็ก้อนฟังก์ชัน u เทียบตัวแปร x นะอ่ะทีนี้มันใช้ยังไงเรามาดูนะเวลาเราจะแก้ปัญหาข้อนี้นะเรามองว่า ฟังก์ชันของเรามีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งนะทั้งหมดเลยนะฟังก์ชันของเราทั้งหมดมีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งเราจะใช้กฎลูกโซ่ในการแก้ปัญหานะอันดับแรกเลยให้เรากำหนด y ขึ้นมาก่อน y ของเราก็คือโจทย์นั่นเองเนาะก็คือหนึ่งบวกสอง x ทั้งหมดกำลังสอง นะทีนี้เราจะมองว่า หนึ่งบวกสอง x ของเราเนี่ยหนึ่งบวกสอง x ของเราเนี่ยเป็นตัวแปรตัวแปรใหม่นะซึ่งในที่นี้อาจารย์จะกำหนดเป็น u นั่นเองนะให้ u ของเราเป็นไส้ด้านในหรือเป็นตัวแปรเป็นฟังก์ชันที่อยู่ด้านในก็คือหนึ่งบวกสอง x นั่นเองนั่นหมายความว่านะ y ของเราเป็นอะไร y ของเรามันก็คือไส้ด้านในยกกำลังสองหรือ u ยกกำลังสองนั่นเอง โอเคนะครับหลังจากนั้นพอเราได้ทั้ง y และ u แล้วเราก็สามารถนำมา diff ได้เลย วิธีการ diff จะเห็นว่ามันมีสองก้อนนะมันมีสองก้อน diff กันแล้วคูณกันนะโอเคตัวหน้าของเราก็คือ diff y นั่นเองเราก็จะได้ diff u กำลังสองเพราะ y ของเราเรามองเป็น u นะ u กำลังสองนะทีนี้ จากโจทย์จากสูตรมันคือเทียบตัวแปร u นะแล้วก็คูณอยู่กับ diff u u ก็คือฟังก์ชันตรงนี้นะก็คือ diff หนึ่งบวกสอง x เทียบตัวแปร x อาจจะเห็นว่าทั้งสองก้อนที่เราจะที่เราจะ diff ต่อไปนี้นะมันสามารถ diff ได้ตามทฤษฎีของการหาอนุพันธ์เนาะเพราะว่าตัวแปรที่เราจะใช้เปรียบเทียบกับตัวแปรในฟังก์ชันเป็นตัวแปรเดียวกันเราจึงสามารถ diff ได้เลยนะโอเคทีนี้เรามา diff เลยนะ diff u กำลังสองมันก็จะได้ค่าเท่ากับ สอง u ต่อไป diff หนึ่งบวกสอง x มันก็จะได้เท่าไหร่ อ่า diff ตัวนี้ อ่ะ ได้ศูนย์ อ่า diff คงที่ได้ศูนย์นะ diff x เฉยๆ ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองก็ได้สอง นั่นหมายความว่าก้อนนี้ diff กันแล้วได้สองนั่นเอง อ่ะ สองกับสองข้างหน้าเนี่ยคูณกันได้นะ เราก็จะได้ สี่ u ซึ่ง u ในที่นี้จะจะแทนกลับเข้าไปนะ เราก็จะได้ แทนกลับเข้าไปก็คือแทนหนึ่งบวกสอง x เข้าไป อืม ฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้คำตอบตามนี้ อ่ะ ง่ายไหม อ่า ต่อไปเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะ เพื่อ อ่ะ เช็คนะ อ่ะ เพื่อเช็คว่า โอเค ถ้ามันมีเลขชี้กำลังมากกว่าสองไปอีก เราก็สามารถใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยใช้กฎลูกโซ่ได้ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อนี้นะครับ ตัวอย่างข้อนี้เขาให้ทั้งก้อนฟังก์ชันของเรายกกำลัง ห้าสิบ เรามองให้ทั้งก้อนเป็น u ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นกำหนด y ของเรา เราก็สามารถเขียนเป็น u ยกกำลัง ห้าสิบ ได้เลย ทีนี้เรารู้แน่ๆว่า u ของเราก็คือไส้ด้านในนะ ก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลัง สี่ ลบ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะ อ่ะ ทีนี้เราจะ diff ละ หา y dash หาได้จาก diff y ของเราก่อน ก็คือ diff u กำลัง ห้าสิบ เทียบตัวแปร u คูณอยู่กับ diff ไส้นะ ก็คือ diff ไส้ด้านใน ก็คือ diff u นะ diff u ของเราคือ diff สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง แล้วก็เทียบตัวแปร x อ่ะ diff เลยนะครับ diff u ยกกำลัง ห้าสิบ ก็จะได้ ห้าสิบ u ยกกำลัง สี่สิบเก้า อ่ะ โอเค คูณอยู่กับ diff ไส้ อ่ะ อันนี้แน่ๆ ได้ศูนย์ อันนี้ได้ หนึ่ง แน่นอน อ่า diff สาม x กำลังสอง ก็จะได้ หก x นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ลบสอง อ่ะ โอเค ทีนี้เรารู้แล้ว เรา diff เสร็จแล้ว เราก็นะ เอา ห้าสิบ เนี่ยไปคูณกับพจน์นี้ก็ได้เนาะ คูณเข้าไปเลย เราก็จะได้เท่าไหร่ ห้าสิบ คูณ หก ก็จะได้ อ่า หก ห้า สามสิบ เนาะ ก็คือ สามร้อย x ลบด้วย หนึ่งร้อย อ่ะ ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ u ซึ่ง u ของเราก็คือ สาม x ยกกำลังสอง ลบ สอง x บวก หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง สี่สิบเก้า อ่ะ ข้อนี้จบครับ เป็นไงบ้างนะครับเนี่ยอ่ะก็ไม่ยากนะครับ ไม่ว่ามันจะมายกกำลังเท่าไหร่เราก็สามารถใช้กฎลูกโซ่ในการแก้ข้อนี้ได้นะ เห็นไหมมันก็ไม่ได้ยากเท่าที่ควรนะครับอ่ะโอเคนะครับแต่วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับหากนักเรียนมีอะไรสงสัยก็สามารถทักถามใน LINE หรือในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวข้อต่อไปนะครับนักเรียนก็ เข้าไปดู ในลิงก์ด้านล่างหรือคลิก ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าย้ำนะครับข้อต่อไปนะหน้าต่อไป ย้ำนะครับ หน้าออกข้อสอบมากเลยนะตัวอย่างถัดไปหน้าออกข้อสอบนะครับอย่าลืมเข้าไปดูในคลิปด้านบนนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ